เหรียญเก่าหายากราคาหลายแสนบาท ข้อมูลจะมีอย่างไร ก็เดี๋ยวมาติดตามและมารับชมกันนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลแล้วก็ MasterAntique ด้วยนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับ จะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ เหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณนะครับ ที่มีราคาหลายแสนบาท ใครมีเนี่ยปลดหนี้ได้สบายๆกันเลยทีเดียว แต่ว่าเหรียญเหรียญนั้นจะเป็นเหรียญแบบไหนมีข้อมูลอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามแล้วก็มารับชมกันในคลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นเก่าในวันนี้ที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นเหรียญห้าบาทครุฑนะครับอ่าเหรียญห้าบาทครุฑมันก็มีหลายปีพศ นะครับ แต่จะเป็นปีพศไหนล่ะก็เดี๋ยวมาเรียนรู้กันนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทครุฑเนี่ยที่เราจะเห็นได้บ่อยๆเนี่ยก็คือเหรียญห้าบาทครุฑของปีสองศูนย์แล้วก็ปีสองสองนะครับ อันนี้จะเห็นค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ ซึ่ง เหรียญห้าบาทครุฑปีสองศูนย์และปีสองสองเนี่ย ปัจจุบันผมบอกเลยว่าไม่แพงนะครับ ใครอยากได้ทางร้านเรามีขายนะครับ ในราคาแค่หลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีสองศูนย์แล้วก็ปีสองสองนะครับ เพราะว่าเหรียญ สองเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ พบเจอกันได้บ่อยๆนะครับ ซึ่งผมกล้าพูดเลยว่าถ้าบ้านใครเนี่ยเป็นบ้านเก่าๆเนี่ยเจอบ่อยมากนะครับสำหรับห้าบาทครุฑปีสองศูนย์แล้วก็ปีสองสองนะครับ แต่เหรียญห้าบาทครุฑที่มีราคาสูงถึงหลักแสนบาทนะครับ หลักแสนถึงหลายแสนเนี่ยนั่นก็คือเหรียญห้าบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นั่นเองนะครับอ่าเพื่อนๆลองเช็คดูครับว่าเหรียญห้าบาทครุฑของเพื่อนๆเป็นของปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่หรือเปล่านะครับ ย้ำนะครับสองห้าสองสี่นะครับที่มีราคาหลายแสนเนี่ยลองเช็คดูนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย บอกว่าพี่ผมมีหนูมีฉันมีแต่พอส่งมาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเหรียญห้าบาทครุฑของปีสองศูนย์แล้วก็ปีสองสองทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณเช็คดูก่อนนะครับว่าเหรียญที่คุณมีเนี่ยใช่ห้าบาทครุฑของปีสองสี่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าของแพงเนี่ยคือปีสองสี่เท่านั้น แต่สองศูนย์กับสองสองคือ ของที่ไม่แพงนะครับ สองศูนย์ กับ สองสอง เนี่ยร้านเรามีขายนะครับในราคาหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองไม่แพงเลยนะครับแต่ สองสี่ เนี่ยแพงนะครับจะเห็นได้เนี่ยก็คือพวกตามงานประมูลต่างๆนะครับหรือว่าของสะสมของบ้านเศรษฐีอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นเหรียญที่จัดได้ว่ามีความหายากพอสมควรนะครับอะไรก็ตามผมสอนไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่า อะไรก็ตามแต่ที่ มีน้อย แต่ความต้องการของคนมีมาก สิ่งนั้นจะแพงนะครับอะไรก็ตามที่มันมีมากแต่ความต้องการของคนมีน้อยสิ่งนั้นจะถูกนะครับอ่าอย่างเหรียญห้าบาทคุดปีสองศูนย์กับปีสองสองเนี่ยผลิตเยอะมากนะครับคือนักสะสมเนี่ยหาได้ง่ายมากๆเลยมีราคาที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ร้านเราก็ขายไม่แพงนะครับส่วนของปีสองสี่โอ้โหหายากมากๆนะครับนักสะสมเนี่ยไม่ใช่จะมีกันทุกคนนะครับเรียกได้ว่าหนึ่งในร้อยอ่ะที่จะมีหรือหนึ่งในพันหนึ่งในหมื่นด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าใครมีเนี่ยเหรียญห้าบาทคุดเฉียงปีสองสี่เนี่ยพูดตรงๆว่าปลดหนี้ได้หลักแสนถึงหลายๆแสนเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาของ ราคาด้วยนะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ย เหรียญอยู่ในช่วงเวลาขึ้นเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าอยู่ในช่วงเวลาขาลงก็ลงไปอีกเหมือนการซื้อทองเหมือนกันนะครับย้อนกลับไปช่วงทอง สองหมื่นเก้าพัน อ่ะช่วงนั้นอ่ะโหคือคนแห่ขายเยอะมากๆใครขายทันก็โชคดีไปใครขายไม่ทันก็อดไปนะครับ แต่ช่วงนี้ราคาทองก็ลงลงมานิดหน่อยนะครับก็ ไม่ถึงกับแย่แต่ว่าก็ไม่ถึง สองหมื่นเก้าพัน ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับราคาเหรียญก็เหมือนกันมีช่วงขึ้นช่วงลงตลอดขึ้นอยู่กับอุปสงค์อุปทานนะครับเหมือน บิตคอยน์ อ่าบิตคอยน์ก็เหมือนกันนะครับมีช่วงขึ้นช่วงลงนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ซื้อมาก่อนเนี่ยซื้อตั้งแต่สมัยช่วงขึ้นก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่าบิตคอยน์สมัยก่อนราคาถูกมากนะครับหรืออย่างเล่นหุ้นนะครับใครเล่นหุ้นก็จะน่าจะเข้าใจนะครับเล่นหุ้นมีขึ้นมีลงนะครับ ถ้าคุณขายช่วงขึ้นมันก็จะได้ขายแพงนะครับแต่ว่าถ้าคุณทะลึ่งไปขายช่วงลงเนี่ยก็ได้ราคาถูกเหรียญก็เหมือนกันนะครับช่วงไหนที่คนซื้อแพงเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเล่นตัวเลยขายเถอะนะครับเพราะว่า วงการเหรียญเนี่ยเหมือนกับพวกวงการการลงทุนครับมีขึ้นมีลงตลอดนะครับถ้าช่วงไหนที่คนต้องการเยอะมันก็จะแพงหน่อยช่วงไหนคนต้องการน้อยก็จะไม่ค่อยแพงนะครับดังนั้นเนี่ยผมถึงแนะนำตลอดว่าพวกเหรียญอะไรก็ตามที่มันแพงในยุคนี้เนี่ย แนะนำว่า ถ้าขายได้ก็ขายซะนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ตลาดโลกเนาะ หรือบางอย่างเนี่ยอะไรที่ถูกเนี่ยก็มีสิทธิ์ขึ้นราคาได้นะครับ ผมถึงแนะนำหลายๆคนว่าถ้าจะเก็บเหรียญเป็นกำไรหรือเป็นอาชีพนะครับ ผมแนะนำว่าให้ เก็บเหรียญถูกขายเหรียญแพงนะครับ อันนี้จะดีมากๆ เพราะว่าอะไรที่มันแพงแล้วเนี่ยโอกาสจะขึ้นไปอีกเนี่ยก็ พูดตรงๆว่ายากนะครับ แต่อะไรที่มันถูกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นราคาได้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนศึกษาหาความรู้ก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ส่งเข้ามานะครับ คือใครส่งเข้ามาเนี่ยไม่เคยว่าไม่เคยโกรธเลยนะครับ จะแพงจะถูกจะใช่ไม่ใช่ผมไม่เคยว่าไม่เคยโกรธนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีพวกนิสัยไม่ดีส่งเข้ามาด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ผมพยายามบอกตลอดว่าถ้าคุณส่งเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วคุณจะมาแสดงอาการหัวร้อนจะมานิสัยไม่ดี คุณไม่ต้องส่งเข้ามานะครับ คุณศึกษาก่อนดีกว่า คลิปผมผมอธิบายแบบละเอียดมากๆนะครับ ผมอธิบายแบบเข้าใจง่ายนะครับ คือถ้าใครฟังไม่ทันก็กรอกลับไปดูได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทั้งสองฝ่าย เพราะบางคนเนี่ยก็มาหลอกผมว่าเฮ้ยพี่ผมมีเยอะนะครับ แล้ว สิ่งที่คุณมีอ่ะมันไม่ใช่ของที่ผมประกาศรับซื้ออ่ะผมต้องการเหรียญบล็อก A อย่างเงี้ยคุณมีบล็อก B แล้วคุณมาหลอกผม ผมก็เสียความรู้สึกนะครับ คุณคิดง่ายๆ คุณคิดง่ายๆ เหมือนคนหลอกว่าเขารักคุณแต่จริงๆเขาต้องการแค่ผลประโยชน์จากคุณอ่ะ คุณรู้สึกแย่ป่ะ เออผมก็รู้สึกแย่นะ ดังนั้นเนี่ยก่อนจะพูดอะไรก่อนจะทำอะไรเนี่ย คุณศึกษาก่อนแล้วค่อยส่งมาดีกว่านะครับ แต่ ถ้าคุณส่งมาเฉยๆแบบไม่พูดอะไรมันมีหลายคนนิสัยแบบนี้นะนิสัยดีมากนะครับ ก็คือส่งมาเลยไม่พูดอะไรนะครับ ไม่ อะไรเยอะแยะอ่าแบบนี้ผมขอบคุณมากๆนะครับ จะใช่ไม่ใช่ผมไม่เคยโกรธเลยนะ คนประเภทนี้คือส่งมาเลยอ่าใช่ก็ซื้อขายไม่ใช่ก็ผ่านไปนะครับ คือผมแนะนำว่าถ้าคุณไม่รู้หรือว่าคุณยังศึกษาไม่เต็มที่เนี่ย คุณส่งรูปมาอย่างเดียวดีกว่า ถ้าเป็นของมีค่าผมไม่ปล่อยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ของมีค่าเนี่ย ของหายากของ นิยมของราคาแพงมีคนรอซื้ออยู่ตลอดนะครับ เราปล่อยคนอื่นก็ได้ไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ศึกษาก่อนนำมาขายก็แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็การรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ